ความบังเอิญที่เราได้เจอกัน และวันเวลา พาให้ใกล้กัน มีความจริง อยู่ในใจ มากไปกว่านั้นแปลกใจที่มัน เกิดโดยไม่รู้ตัว ตัวเราเองก็ยังไม่เข้าใจ เหมือนมีอะไร ทำให้ไว้วัน ใน แววตา บอกความหมายที่ไม่ต่างกันอะไรที่มัน เกิดขึ้นอยู่ในหัวใจ สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบเธอ รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกดีๆกับเธออยู่กันห่างแสนไกล แต่มาได้พบเจอ เหมือนดังขอบฟ้า มาขีดเส้นทางเอาไว้ให้เราได้พบกัน รอคอยวันที่เราจะเปิดใจ และมีวันใด ไม่ต้องซ่อนใจ เพียงตัวเธอจะเริ่มต้นเป็นฝ่ายบอกกันบอกความสำคัญ ที่มีอยู่ในหัวใจ สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบเธอ รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกดีๆกับเธออยู่กันห่างแสนไกล แต่มาได้พบเจอ เหมือนดังขอบฟ้า มาขีดเส้นทางเอาไว้ จากวันที่พบเธอ
ตื่นนานแล้วเหรอ
เพิ่งตื่นค่ะ
อาการเป็นไงบ้าง
ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วนี่
เมื่อคืนเนี่ยเธอแย่มากเลยรู้ไหม
แย่มาก ขนาดไหนคะ
ก็ขนาดเพ้อเรียกให้ใครต่อใครเข้ามากอดเธอสิ
ไม่จริง
ไม่จริงแล้วฉันต้องกอดเธอจนแขนเป็นแบบนี้เหรอจ๊ะ จะรีบไปไหนจ๊ะ นอนให้คุ้มค่าที่เป็นคนป่วยดีกว่า เธอแน่ใจนะว่า เธอดูแลตัวเองในห้องน้ำได้ ให้ฉันไปช่วยไหม
ไม่ต้อง กับ
สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบเธอ รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกดีๆกับเธอ อยู่กันห่างแสนไกล แต่มาได้พบเจอ เหมือนดังขอบฟ้า มาขีดเส้นทางเอาไว้ จากวันที่พบเธอ ทุกอย่างมีความหมาย โลกดูเปลี่ยนไป มีแต่สดใส สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบเธอ
คอยนานไหม
ไปไหนมาคะ
มานี่สิ ของขวัญสำหรับคนป่วยไงจ๊ะ
น่าทานจังเลยค่ะ แต่ฉันยังไม่หิวเลย
ชิมดูก่อนสิแล้วจะเปลี่ยนใจ นี่เดี๋ยวป้อนให้แล้วกัน
อืม วิเศษมากเลยค่ะ หวานอร่อย
ใช่ นี่คือของขวัญที่พระพุทธเจ้าประทานมาอย่างแท้จริงเลย อร่อยใช่ไหมจ๊ะ งั้นก็ ทานให้หมดเลย
แล้วคุณล่ะคะ
เธอทานก่อนเถอะจ้ะ
จากวันที่พบเธอทุกอย่างมีความหมายโลกดูเปลี่ยนไป มีแต่สดใส สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบเธอ รู้สึกอุ่นใจ
การิมคะการิม
เดเนียล
จะตามหัวใจไปจนสุดลา